สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับอันดับแรกเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบสี่ บาทนั่นเองครับสำหรับราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนั่นเองครับแล้วก็ยางชนิดอื่นๆราคาก็มีการขึ้นและลงแต่ละพื้นที่ราคาจะไม่เท่ากันนะครับก็ทำความเข้าใจไว้ก่อนเราก็มาดูที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองวันนี้ สี่สิบห้าบาทหกสิบแปด สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ราคาก็ยังทรงตัวนั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทหกสิบ สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สิบ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สามสิบเก้า บาทนะครับสำหรับวันนี้ราคาปรับลดลงมาที่ ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สด สิบแปดบาทเก้าสิบหก สตางค์ปรับลดลงมาที่ ยี่สิบ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบห้า สตางค์ปรับลดลงมาที่ สิบห้า สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ปรับลดลงมาที่ สิบสี่ สตางค์นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบห้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์ปรับลดลงมาที่ สิบหก สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้จะพาไปชมตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันนะครับ